สวัสดีครับผมนาย Anutin Nuonsanit นะครับ วันนี้จะมาอธิบาย การดูแลรักษาพัดลมและทำความสะอาดนะครับ ครับขั้นตอนแรกในการถอดประกอบพัดลมนะครับ หมุนตรงนี้ออกจากใบพัดนะครับ นี่ครับ แกะใบพัดออกแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราแกะตัวครอบมอเตอร์ออกได้เลยนะครับ ใช้ไขควงนะครับผม เท่านี้นะครับเราก็จะนำอุปกรณ์เหล่านี้ไปล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตากไว้ให้แห้งแล้วก็ค่อยกลับมาประกอบกันใหม่นะครับ โอเคครับ โอเคครับระหว่างที่เรารออุปกรณ์เหล่านี้ให้มันแห้งนะครับ เราก็จะใช้น้ำมัน นะครับ หยอด ให้มอเตอร์มันลื่นนะครับเพราะอาจจะมีฝุ่นไรฝุ่นเข้าไปอยู่ในมอเตอร์นะครับ เรา ควรจะถอดปลั๊กก่อนทุกครั้ง ที่จะหยอดน้ำมันหล่อลื่นใส่นะครับเพราะมันจะเกิดอันตรายได้นะครับ เราก็หยอดลงไปเลยครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็หมุนดูนะครับว่ามันลื่นหรือเปล่า แล้วก็เอาไรฝุ่นออกจาก มอเตอร์ได้เลยนะครับ โอเคครับคือตอนนี้ผมได้ทำการล้างชำระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะประกอบคืนเลยนะครับ อันดับแรกใส่ก่อนเลยนะครับ ครับใส่ตะแกรง ตัวนี้ครับ
พัสดุมาส่งครับ
โอเคครับ ครับแล้วเราก็ ต่อไปก็เป็นใบพัดนะครับ ปิดจุดได้เลยนะครับพัดลมตัวนี้ไม่มีหน้ากากครอบด้านหน้านะครับ เพราะว่ามันหายไปแล้วครับ ล็อก พอแล้วครับ ถึงขั้นตอนนี้เสร็จเสร็จปุ๊บเราก็ลองเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดพัดลมดูนะครับว่าจะทำงานได้หรือเปล่า แล้วก็เปิดพัดลม โอเคครับตอนนี้ก็พัดลมเปิดได้แล้วครับ ก็ การดูแลรักษาพัดลมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ผมนาย Anutin Nuonsanit ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ